พระเจ้าอยู่หัว ตรงหน้า เปลี่ยน มือลง
หลังจากนั้นท่านประธานในพิธีนะคะประจำจุดเบื้องหน้า ด้านล่างนะคะและจะ
ละอองธุลีพระบาท ที่ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ สำหรับกิจกรรมในวันนี้ ปวงข้าพุทธเจ้า ได้น้อมนำแนวพระราโชบาย ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิรลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระราชทานโครงการจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ เพื่อให้ประชาชนชาวไทย มีส่วนร่วมในการทำคุณประโยชน์แก่สังคม ชุมชน และประเทศชาติ รวมทั้งสร้างจิตสำนึกในการดูแลรักษา พัฒนาแหล่งน้ำลำคลอง
การจัดกิจกรรม เพื่อเป็นการสดุดีวีรกรรม ความกล้าหาญตลอด
32เดินทางมาถึงนะคะ ตอนนี้นะคะท่านมาถึงแล้วนะคะท่านก็จะขึ้นบนเวทีนะคะเพื่อที่จะประกอบพิธีเป็นลำดับ
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดไทย ด้วยแรงกายห่วงแรงใจและจิตศรัทธา
ช่วยกันทำเพื่อการรวมที่มีเท่าที่ทำไว้ ลงใจทานน้ำใจไหลไปทั่วแดน
เรา
สุรศักดิ์มนตรีนะเดี๋ยวเราได้เจอกันอีกรอบหนึ่งนะคะ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่
อีกจุดหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะช่วยกันก็คือการล้างทำความสะอาดซึ่งในวันนี้นะคะทางด้านเทศบาลเจอกันตลอดเลย
ที่คิดจะให้
ลุยเลย
บวกแรงใจและจิตศรัทธา
เดี๋ยวตามไปถ่ายรูปทุกจุดเลยนะคะ ตอนนี้ท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 32 นะคะรวมถึงจิตอาสาของเราได้ดำเนินการกิจกรรมเดี๋ยวก็จะมี